สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำบ้านเก็บเครื่องเขียนกันนะคะ
หนูชื่อคริสตัลค่ะ อายุ6 ขวบ หนูชื่อซูซูค่ะ อายุ6 ขวบ
ผมชื่อบอลครับอายุ6 ขวบครึ่ง
ผมชื่อไทเกอร์ครับ อายุ10 ขวบครับ
ผมชื่อเบสอายุ8 ขวบ วันนี้เราจะทำบ้านเก็บเครื่องเขียนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย
ขั้นตอนที่1ใช้กระดาษลังแบบนี้นะคะ ตัดตัดตัดให้เป็นรูปทรงบ้าน ข้างหลังเป็น1หลังคาบ้าน2ชั้น 1ตัวข้างล่างบ้าน1ข้างๆ2ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องใช้กาวร้อนมาติดเป็นรูปทรงบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ใช้กระดาษสีค่ะ มาแตะให้เป็นรูปทรงบ้านแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ของหนู
สามารถใช้เป็นสีเดียวหรือว่าหลากสีก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วแต่ความชอบของเราค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อไป ใช้กาว ติดที่กระดาษสีแล้วก็
กาวอะไรคะ
ใช้กาวน้ำติดที่กระดาษสีแล้วก็ติดตาม รูปบ้าน ตามที่ต้องการครับ
นี่ติดแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ตรงหลังคาโอ้โหหลากสีสวยมากเลยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราก็สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบ อย่างเช่นที่ใส่ดินสอปากกา ที่ใส่ยางลบ แล้วก็ที่ใส่ปากกาเหมือนเดิม แล้วก็สามารถตกแต่งได้ยังไงก็ได้ครับ ขั้นตอนที่ 5 เราจะใช้ ขยะรีไซเคิล เช่นขวดน้ำ แกนกระดาษทิชชู่ มาตกแต่งเป็นที่ใส่ดินสอก็ได้ครับ นี่ แล้วอย่าลืมทำฝาปิดบ้านด้วยนะครับ นี่แล้วเราก็สามารถเปิดปิด
อุ้ยขอดูข้างในหน่อยค่ะ เห็นมีสมุดเสียบอยู่ทำยังไงคะอันนั้น
เราจะใช้ ยางยืดแล้วเราก็ตัดเสร็จแล้วเราก็จะมาติดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เอาเสียบได้เลยตรงนี้
โอเคค่ะ แค่นี้เราก็จะได้อะไรของเราเองคะ
บ้านเก็บเครื่องเขียน
เก็บเครื่องเขียน
DIY ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเลย
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คริสตัล